ขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้ที่เราได้มีโอกาสร่วมกันนมัสการพระเจ้ากันด้วยกันอีกครั้งนะครับ ก่อนที่เราจะนมัสการพระเจ้าด้วยเสียงเพลงผมขออ่านอิสยาห์บทที่ 12 ข้อที่ 2 ให้กับพวกเราในที่นี้นะครับ บอกว่า ดูเถิดพระเจ้าเป็นความรอดของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะวางใจและไม่กลัว เพราะพระเจ้าทรงเป็นกำลังและบทเพลงของข้าพเจ้า พระองค์ทรงเป็นความรอดของข้าพเจ้าแล้ว วันนี้พระองค์พระเจ้าเป็นความรอดของเราแล้ว อาเมนไหมครับ ให้เราร้องเพลงนี้ด้วยกันครับ พระเจ้าเป็นความรอดของข้า ข้าจะไว้วางใจและไม่กลัวเลย เพราะพระเจ้าเป็นกำลังและบทเพลงของข้า ข้าจะไว้วางใจและไม่กลัว ดูเถิดพระเจ้าเป็นความรอดของเรา เป็นความรอดของข้า ข้าจะไว้วางใจและไม่กลัวเลย เพราะพระเจ้าเป็นกำลังและบทเพลงของข้า ข้าจะไว้วางใจและไม่กลัวเลย ลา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  ดูเถิด พระเจ้าเป็นความรอดของข้า ข้าจะไว้วางใจและไม่กลัวเลย เพราะพระเจ้าเป็นกำลังและบทเพลงของข้า ข้าจะไว้วางใจและไม่กลัวเลย ลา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  ให้เราร้องเพลงนี้ด้วยกันอีกครั้งครับ พระเจ้าเป็นความรอดของข้า ข้าจะไว้วางใจและไม่กลัวเลย เพราะพระเจ้าเป็นกำลังและบทเพลงของข้า ข้าจะไว้วางใจและไม่กลัวเลย ลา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  โดยพระเจ้าพวกเราจึงมีกำลัง แห่งความมีชัย จอมโยธา ชัยชนะ พระเจ้าเป็นผู้ครอบครองและโปรดให้เราเป็นไทย โดยพระคำที่ได้ทำลายศัตรู โอ้ชาวโลกจงสรรเสริญว่าโดยพระเจ้า พวกเราจึงมีกำลังโดยพระองค์ ศัตรูนั้นต้องล้มลงพวกเราโห่ร้องเสียงเพลงแห่งความมีชัย จอมโยธาโดยพระเจ้า โดยพระเจ้า พวกเราจึงมีกำลังโดยพระองค์ ศัตรูนั้นต้องล้มลงพวกเราโห่ร้องเสียงเพลงแห่งความมีชัย จอมโยธาชัยชนะพระเจ้าเป็นผู้ครอบครอง พระเจ้าเป็นผู้ครอบครองและโปรดให้เราเป็นไทย ด้วยพระคำที่ได้ทำลายศัตรู โอ้ชาวโลกจงสรรเสริญว่าโดยพระเจ้า พวกเราจึงมีกำลังโดยพระองค์ ศัตรูนั้นต้องล้มลงพวกเราโห่ร้องเสียงเพลงแห่งความมีชัย จอมโยธาโดยพระเจ้าพวกเราจึงมีกำลัง พวกเราจึงมีกำลัง โดยพระองค์ ศัตรูนั้นต้องล้มลงพวกเราโห่ร้องเสียงเพลงแห่งความมีชัย จอมโยธาจอมโยธา จอมโยธา จอมโยธา ขอบคุณพระเจ้า ขอเราจะสงบใจด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระเจ้าพระองค์ทรงเป็นความรอดของข้าพระองค์ โดยผ่านทางพระเยซูคริสต์ ข้าพระองค์จึงวางใจในพระองค์และไม่กลัวเลย ในข้าพระองค์เองที่มีกำลังอันน้อยนิด พระองค์ทรงเป็นกำลังของข้าพระองค์ พระองค์ทรงเอากำลังของพระองค์เองมาแทนกำลังของข้าพระองค์ทั้งหมด พาให้ข้าพระองค์เผชิญสิ่งต่างๆไปได้ ขอบพระคุณอีกครั้งสำหรับความรอดที่มาทาง พระเยซู ข้าพระองค์จึงมีชัยชนะเหนือความบาปความตายร่วมกับพระคริสต์ ขอบคุณพระเจ้า ข้าพระองค์จึงขอสรรเสริญพระองค์ มอบชีวิตให้เป็นของพระองค์ ด้วยความระลึกถึงพระคุณ ขอให้เราร้องเพลงนี้ด้วยกันครับ ทุกวันเวลาข้าสาธุการ
ทุกๆวันเวลาข้าสาธุการ ด้วยวิญญาณและความจริง ทุกสิ่ง มอบถวายแด่พระองค์ พระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพข้าพระองค์กราบพระบาทาเทิดทูนบูชาพระนามด้วยความยินดี
ทุกวันเวลาข้าสาธุการ
ทุกวันเวลาข้าสาธุการด้วยวิญญาณและความจริง ทุกสิ่ง มอบถวายแด่พระองค์ พระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพข้าพระองค์กราบพระบาทาเทิดทูนบูชาพระนามด้วยความยินดี
ให้เราสรรเสริญพระองค์ด้วยกัน
สรรเสริญเทิดทูนพระองค์ร่วมกันชั่วนิจนิรันดร์พระคุณอนันต์ให้เราพากันชื่นชมในวันยินดี ให้เราสรรเสริญเทิดทูนพระองค์ร่วมกันชั่วนิจนิรันดร์ให้เราพากันชื่นชมใน
วันยินดีให้เรามาร้องเพลงนี้ด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง
ทุกวันเวลาข้าสาธุการ ด้วยวิญญาณและความจริง ทุกสิ่ง มอบถวายแด่
ทุกวันเวลาข้าพระองค์สาธุการพระองค์
ทุกวันเวลาข้าสาธุการด้วยวิญญาณและความจริง ทุกสิ่ง มอบถวายแด่พระองค์
พระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพข้าพระองค์ขอก้มกราบต่อพระบาทาของพระองค์
ฤทธานุภาพข้าพระองค์กราบพระบาทา เทิดทูนบูชาพระนามด้วยความยินดี
ให้เรามาร้องสรรเสริญเทิดทูนพระองค์ด้วยกันอีกครั้ง
สรรเสริญเทิดทูนพระองค์ร่วมกันชั่วนิจนิรันดร์พระคุณอนันต์ให้เราพากันชื่นชมในวันยินดี ให้เราสรรเสริญเทิดทูนพระองค์ร่วมกันชั่วนิจนิรันดร์ให้เราพากันชื่นชมในวันยินดี ให้เราสรรเสริญเทิดทูน พระองค์ร่วมกันชั่วนิจนิรันดร์ คุณอนันต์ให้เราพากันชื่นชมในวันยินดี ให้เราสรรเสริญเทิดทูนพระองค์ร่วมกันชั่วนิจนิรันดร์ ให้เราพากันชื่นชมในวันยินดี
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 ให้เราพากัน
ให้เราพากันชื่นชมในวันยินดี ขอความรัก ขอฤทธา ทรงเจิมใจข้าให้ล้นไหล
ขอความรักพระองค์
ขอความรัก ขอฤทธา ทรงเจิมใจข้าให้ล้นไหล
ขอความรักพระองค์ด้วยกันอีกครั้งครับ
ขอความรัก ขอฤทธา ทรงเจิมใจข้าให้ล้นไหล
ถ้าพระองค์ขอความรักของพระองค์ ขอฤทธาของพระองค์ ที่จะเติมใจข้าให้พระองค์ข้าพระองค์ให้ล้นไหล ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตา
ทรงเจิมใจข้าให้ล้นไหล
เพื่อข้าพระองค์จะสรรเสริญ
ข้าจะสรรเสริญ พระองค์สิ้นดวงจิต เพื่อข้าจะสรรเสริญ พระองค์สิ้นดวงใจ เพื่อข้าจะสรรเสริญ พระองค์สิ้นกำลัง เพราะทรงเป็นพระเจ้า ทรงเป็นพระเจ้า
เพื่อข้าพระองค์จะสรรเสริญพระองค์
จะสรรเสริญ พระองค์สิ้นดวงจิต เพื่อข้าจะสรรเสริญ พระองค์สิ้นดวงใจ เพื่อข้าจะสรรเสริญ พระองค์สิ้นกำลัง ก็ทรงเป็นพระเจ้า ทรงเป็นพระเจ้า ขอความ รัก ขอฤทธา ทรงเจิมใจข้าให้ล้นไหล
ให้เราบอกกับพระองค์
ขอความรัก ขอฤทธา ทรงเจิมใจข้าให้ล้นไหล ขอความรัก ขอฤทธา ทรงเจิมใจข้าให้ล้นไหล ขอความรัก ขอฤทธา ทรงเจิมใจข้าให้ล้นไหล เพื่อข้าจะสรรเสริญพระองค์สิ้นดวงจิต เพื่อข้าจะสรรเสริญ พระองค์สิ้นหัวใจ เพื่อข้าจะสรรเสริญ พระองค์สิ้นกำลัง ขอทรงเป็นพระเจ้า ทรงเป็นพระเจ้า
ข้าพระองค์จะสรรเสริญพระองค์สิ้นดวงจิตของข้าพระองค์
พระองค์สิ้นดวงจิต เพื่อข้าจะสรรเสริญพระองค์สิ้นดวงใจ เพื่อข้าจะสรรเสริญพระองค์สิ้นกำลัง ขอทรงเป็นพระเจ้า ทรงเป็นพระเจ้า
เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของเรา
เป็นพระเจ้า ทรงเป็นพระเจ้า เพราะทรงเป็นพระเจ้า ทรงเป็นพระเจ้า
ข้าแต่พระเจ้าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของข้าพระองค์ ขอบพระคุณพระองค์สำหรับความรัก สำหรับความเมตตาที่พระองค์มีในชีวิตของข้าพระองค์ ขอบคุณพระองค์ที่ พระองค์ทรงเป็นพระผู้สร้างข้าพระองค์ ทำให้ข้าพระองค์ ได้มีความหวัง ขอบคุณพระองค์สำหรับทุกๆวันในชีวิต ขอที่ข้าพระองค์จะ ยอมจำนนต่อพระองค์ มอบทุกสิ่งทุกอย่างไว้กับพระองค์ ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาที่เราจะ ดำเนินชีวิต ตามน้ำพระทัยของพระองค์ ขอที่เราจะไม่หลุดไปจากทางของพระองค์เลย ข้าแต่พระเจ้าเราขอการ ทรงนำของพระองค์ในบ่ายวันนี้ที่เราจะร่วมกัน เรียนพระวจนะของพระองค์ ขอทรงเปิดเผยพระองค์เองกับพวกเรา ขอทรงเปิดเผยถึงสิ่งที่พระองค์ต้องการให้เรา ที่จะเป็นตามที่พระองค์อยากให้เป็น ขอพระองค์ทรงโปรดนำด้วย ทูลขอในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอเชิญผู้สอนครับ